พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เตือนความจำตลอดเวลา และต่อไปนี้จะเป็นบทความเพื่อเตรียมจิตใจก่อนที่เราจะศึกษาในเนื้อหาของบทภาวนาธรรมพลังประจำวันนะครับซึ่งมีใจความว่า คุณยังจำคุณธรรมที่เราได้อ่านผ่านไปเมื่อวานนี้ได้สักกี่อย่างถ้าไม่ต้องกลับไปเปิดดูในพระคัมภีร์ ให้คุณใช้เวลาจดบันทึกออกมาเป็นข้อๆเพื่อที่จะช่วยให้คุณจดจำมันได้ เปโตรยังมีสิ่งที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอีกมากมาย และสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระธรรม2เปโตร บทที่1ข้อ12ถึงข้อ21พระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อ12ถึงข้อ21มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เหตุฉะนั้นถึงแม้ว่าท่านจะรู้และตั้งมั่นคงอยู่ในความจริงแล้วก็ดี ข้าพเจ้าก็พร้อมอยู่เสมอที่จะเตือนสติท่านทั้งหลายให้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังอาศัยอยู่ในกายนี้ ข้าพเจ้าเห็นสมควรที่จะเตือนสติท่านทั้งหลายให้ระลึกถึงข้อความเหล่านั้น เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าอีกไม่ช้าข้าพเจ้าก็จะต้องสละทิ้งร่างกายของข้าพเจ้าไป ดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราได้ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าแล้ว และข้าพเจ้าจะหาทางให้ท่านทั้งหลายระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อข้าพเจ้าจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะว่าเมื่อเราได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายทราบถึงฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์ของเรา และการที่พระองค์จะเสด็จมานั้น เราไม่ได้คล้อยตามนิยายที่เขาแต่งขึ้นอย่างชาญฉลาด แต่เราเป็นพยานผู้รู้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะว่าคราวเมื่อพระองค์ได้ทรงรับเกียรติและสง่าราศีจากพระบิดาและพระสุรเสียงจากพระสิริอันยิ่งใหญ่ได้มาถึงพระองค์ตรัสแก่พระองค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านผู้นี้มาก เราก็ได้ยินพระสุรเสียงนี้จากสวรรค์ เพราะว่าเราได้อยู่กับพระองค์ที่ภูเขาบริสุทธิ์นั้น และเรามีคำพยากรณ์ที่แน่นอนยิ่งกว่านั้นอีก จะเป็นการดีถ้าท่านทั้งหลายจะถือตามคำนั้นเพราะคำนั้นเป็นเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่างในที่มืด จนกว่าแสงอรุณจะขึ้น และดาวประจำรุ่งจะผุดขึ้นในใจของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน คือผู้หนึ่งผู้ใดจะตีความหมายคำของผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เอาเองไม่ได้ เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้น ไม่ได้มาจากความคิดในจิตใจของมนุษย์ แต่มนุษย์ได้กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้า ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงดลใจเขา คุณผู้ฟังครับและผมจะขออ่านใน พระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อ12ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อ12มีเนื้อความดังนี้ครับ เหตุฉะนั้นถึงแม้ว่าท่านจะรู้และตั้งมั่นคงอยู่ในความจริงแล้วก็ดี ข้าพเจ้าก็พร้อมอยู่เสมอที่จะเตือนสติท่านทั้งหลายให้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ และต่อไปนี้จะเป็นการสำรวจและใคร่ครวญในเนื้อหาของบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน เรื่อง เตือนความจำตลอดเวลา ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เป็นการดีที่จะเจาะลึกในฐานะคริสเตียนและลองความคิดใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ อย่างไรก็ตามธรรมชาติของมนุษย์นั้นมักจะเอาแต่ใจ แต่สำหรับตัวฉันเองนั้นฉันพบว่าการปฏิบัติที่ดี คือกลับไปทบทวนพื้นฐานความเชื่อของฉัน เพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้นฉันคงจะไม่รู้จักความคิดหลักๆของคริสเตียนอีกต่อไป และฉันก็คงจะลืมวิถีส่วนตัวที่ได้พบพระเยซูในปีก่อนๆที่ผ่านมา จุดสนใจของฉันมักจะออกนอกลู่นอกเส้นทางไปยังที่ที่บริสุทธิ์และมีคุณค่าน้อยกว่าเสมอ เปโตรเป็นอัครสาวกเก่าแก่ที่ต่อสู้เข้มแข็งท่านเข้าใจดีว่าการเตือนความจำการรื้อฟื้นความจำให้สดใหม่และการจดจำหรือระลึกถึงเสมอนั้นเป็นประเด็นสำคัญของชีวิตคริสเตียน เมื่อเราแตะที่พื้นฐานทางจิตวิญญาณด้วยวิธีการนี้ ก็เป็นความมั่นใจที่จะได้รับการเตือนถึงรากฐานของพื้นฐานนั้น ประการแรกของสิ่งเหล่านี้ก็คือ ความจริงทางประวัติศาสตร์ เพราะว่าท่านเปโตรได้อยู่ที่นั่นกับพระเยซูบนภูเขา ตอนที่พระองค์ทรงจำแลงพระกาย บางคนอาจจะสรุปคำพยานของเราว่าดีแต่เป็นเรื่องราวเพ้อเจ้อเพ้อฝัน ให้เรายืนหยัดบนความจริงที่มั่นคงว่า พระบุตรของพระเจ้าได้ดำเนินบนโลกนี้ ประการที่สองสังเกตว่าสิทธิอำนาจของผู้เผยพระวจนะ ได้สอนไว้ในที่นี้อย่างไรบ้าง บุคคลเหล่านี้ ได้รับการดลใจจากพระวิญญาณ ประกาศพระวจนะของพระเจ้า มาบัดนี้ เรามีพระวจนะของพระเจ้าที่ได้เขียนไว้ครบถ้วนในพระคัมภีร์ ซึ่งไม่ใช่ชุดความคิดของมนุษย์แต่ว่านี่คือพื้นฐานที่ไม่สามารถแตกหักได้ของความเชื่อของเราที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นการตอบสนองต่อเนื้อความของบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่เราได้ศึกษาร่วมกันผ่านไปนะครับมีใจความว่า คำกล่าวในภาษากรีกที่แปลว่าระลึกถึงที่ได้ใช้ในข้อที่15ตามที่เราได้อ่านผ่านไปนั้นหมายถึงการเรียนรู้ด้วยใจหรือจดจำเมื่อเรารู้เช่นนี้ อยากจะให้เราได้ใช้เวลาท่องจำข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญสำคัญบางข้อในพระธรรม2เปโตรนะครับ ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ฟังสำหรับเนื้อความของบทภาวนาธรรมจากหนังสือพลังประจำวันเรื่อง เตือนความจำตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับบรรดาผู้ที่เป็นนิสิตนักศึกษาทั้งหลายก็คงจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับว่าเมื่อเราได้อ่านได้ท่องตำรับตำราไปตั้งแต่ต้นจนถึงจบแล้วก่อนที่จะเข้าสู่สนามสอบก่อนที่จะมาพิสูจน์ความจำของเราว่าเราสามารถจดจำและได้ความรู้อะไรจากตำราที่เราได้เรียนรู้ผ่านไปนั้นสิ่งสำคัญและสิ่งจำเป็นที่สุดประการหนึ่งก็คือการทบทวนบทเรียนต่างๆเพื่อที่จะรื้อฟื้นความจดจำให้กลับคืนมาและสามารถพร้อมที่จะลงมือทำข้อสอบได้นะครับคุณผู้ฟังครับในตอนนี้ท่านอาจารย์เปโตรได้บอกว่าท่านพร้อมอยู่ที่จะเตือนสติเราทั้งหลายให้ระลึกถึงคุณธรรมระลึกถึงสิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงวางแบบอย่างไว้ให้กับเราทั้งหลายฉะนั้นผมจึงอยากจะให้เราทั้งหลายได้จดจำและคิดว่าชีวิตของเรานั้นจำเป็นที่จะต้องมีการทบทวนต้องมีการท่องจำและต้องมีการสะสมพระคำของพระเจ้าพระดำรัสพระสัญญาของพระเจ้าพระบัญญัติของพระองค์ไว้ในจิตใจในชีวิตในความรู้สึกนึกคิดของเราตลอดเวลาให้มันอยู่ในชีวิตของเราจริงๆนะครับไม่ใช่ท่องจำหรืออ่านเหมือนนกแก้วนกขุนทองที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจความหมายอะไรนึกอยากจะพูดก็พูดนึกอยากจะส่งเสียงเปล่งเสียงออกมาก็แค่นั้นแต่พระเจ้าต้องการให้เราได้รับการเตือนสติด้วยพระวจนะของพระเจ้าให้มันอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายตลอดไปให้เราสะสมพระดำรัสของพระเจ้าและบันทึกจารึกไว้เพื่อที่มันจะไม่ลบเลือนไม่หายไปจากชีวิตของเรานะครับ และเมื่อเราได้สะสมพระดำรัส พระวจนะของพระองค์ไว้ในจิตใจไว้ในชีวิตของเราแล้วนะครับคุณผู้ฟังเมื่อถึงคราวที่เราเผชิญกับปัญหาต่างๆในชีวิตของเราที่มารซาตานได้ใช้เป็นยุทธวิธีที่จะล่อลวงให้เราหลงไปจากทางของพระเจ้าหรือเกิดความสงสัยในฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าเมื่อเราติดตามพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงสถิตอยู่และช่วยเราจริงหรือไม่โดยเฉพาะในยามที่เราถูกกดดันมากมายรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของปัญหาเศรษฐกิจปัญหาความสัมพันธภาพในครอบครัวและปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหมือนในปัจจุบันนี้ที่เรากำลังต้องเผชิญหน้ากับไวรัสโควิด -19 โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวันนี้วันพรุ่งนี้คนใกล้ตัวเราหรือว่าตัวเราจะไปเจอใครที่เป็นพาหะของโรคนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจโดยไม่มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองเลยสิ่งเหล่านี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าเราไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเป็นรากฐานในชีวิตเราจะไขว้เขวหลงประเด็นไปกับข่าวโคมลอยที่ออกมาหลายกระแสเหลือเกินนะครับแต่เมื่อเรามีพระวจนะของพระเจ้าเราจะรู้ว่าแม้ว่าเราจะเดินไปบนหุบเขาเงามัจจุราชเราจะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเพราะพระเจ้าทรงดำเนินไปกับเราเมื่อมันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อชีวิตของเราจะต้องจากไปเพราะเหตุการณ์เหล่านี้ก็ให้เรายอมรับและอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับอย่าตีโพยตีพายว่านี่เป็นการล้างโลกนี่เป็นการลงโทษของพระเจ้านี่เป็นวาระสุดท้ายนี่เป็นสิ้นยุคอะไรต่างๆมากมายถ้าพระเจ้าจะให้เกิดก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปวิตกกังวลจนเกินเหตุนะครับดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขอย่างมีสติอย่างมีปัญญาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสวัสดิภาพจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
พระเป็นทางนั้นเป็นความสัตย์จริง และแหล่งชีวิต ไม่อาจมีทางสู่พระบิดา เว้นทางพระองค์ พระเยซูตรัส ชัดเจนโดยตรง ว่าพระองค์ทรงเป็นทางนิรันดร์ พระคุณความรักพระองค์ให้เรา เข้าสู่สวรรค์ขอเชื่อเท่านั้นพระองค์เมตตา และทรงอภัย พระเยซูเฝ้า เล้าลมดวงใจ ชั่วช้าเพียงใดพระองค์เมตตา กางเขนเป็นพยานทุกวันเรื่อยมา พระมรณาเพื่อเราบนนั้น ทรงฟื้นคืนพระชนทุกคนตื่นตานผู้ใดเชื่อพรันได้ชีวิตใหม่ พระคุณอันสอนพระคุณอนันต์พระไทยมนุษย์ ให้หลุดบ่วงมารบาปเป็นที่มี นานนานผ่านมา ทิ้งทางความชั่วมองมัวนานา สู่พระมารคาของพระเยซู กางเขนเป็นพยานทุกวันเรื่อยมา พระมรณาเพื่อเราบนนั้น ทรงฟื้นคืนพระชนทุกคนตื่นตานผู้ใดเชื่อพรันได้ชีวิตใหม่ พระคุณอันสอนพระคุณอนันต์พระไทยมนุษย์ ให้หลุดบ่วงมารบาปเป็นที่มี นานนานผ่านมา ทิ้งทางความชั่วมองมัวนานา สู่พระมารคาของพระเยซู